ความรู้หนึ่ง ที่มีการสั่งสอนไว้ การควบคุมผู้อื่นคือความแข็งแกร่ง แต่การควบคุมตัวเอง คือพลังที่แท้จริง นั่นคือการกำกับ สั่งการพลังการสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวคุณอย่างเต็มเปี่ยม คุณ เป็นผู้กำกับแห่งโชคชะตาของคุณ คุณเขียนเรื่องราวชีวิตทั้งหมด และคุณก็เห็นมันเป็นจริงได้ โดยการที่คุณเลือก ลงมือทำให้ทุกช่วงเวลาของชีวิต ทุกๆวันในชีวิตของคุณ โลดแล่นไปด้วยการควบคุมของตัวคุณเอง มันง่าย ที่จะควบคุมคนอื่น มันไม่ง่าย ที่จะควบคุมตัวเอง คุณต้องเต็มใจ คุณต้องเสียสละ คุณต้องซื่อสัตย์ หัวใจคุณรู้ดีที่สุดว่าจะทำหรือไม่ ถ้าสิ่งนี้คือความเชี่ยวชาญ สิ่งที่รักและหลงไหล ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ อิ่มเอมด้วยความสุข คุณ จะยอมให้ปัจจัยภายนอกเช่นเงิน ความสัมพันธ์รอบข้าง มาควบคุมการลงมือทำหรือไม่ ถ้าสิ่งนี้ คืองานสร้างสรรค์ที่ก่อเกิดประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นและเป็นที่จดจำ คุณจะลงมือทำหรือไม่ หัวใจคุณรู้ดีที่สุด คุณรับฟังและเชื่อมั่น หัวใจคุณ หรือไม่ เมื่อคุณรับรู้ถึงความรู้สึก ถึงความต้องการในชีวิตของคุณ เชื้อเพลิงอันทรงพลังนี้ จะเป็นตัวหล่อเลี้ยงผลักดัน จุดประกายให้คุณเริ่มต้น ควบคุม ชะตาชีวิตของคุณ ผ่านการกระทำ ทำและทำ ในสิ่งที่คุณรักในฝันที่คุณต้องการ เพราะทุกความสำเร็จ ต้องเริ่มต้นจากการลงมือทำ ทำต่อไปแม้จะท้อ ทำต่อไปแม้จะผิดหวัง ทำต่อไปแม้ จะอะไรก็ตาม สิ่งที่เป็นจริง คือคุณไม่มีวันล้มเหลว ตราบใดที่คุณยังควบคุมการลงมือทำ ไม่หยุด ไม่ล้มเลิก ทุกๆส่วนในร่างกายของคุณจะมีการจดจำทุกๆการกระทำทุกๆการเคลื่อนไหว เมื่อทำซ้ำๆด้วยความจดจ่อ และเข้มข้นมากพอ ร่างกายจะเกิดการพัฒนาขึ้นแบบอัตโนมัติ คุณเชี่ยวชาญขึ้น เก่งขึ้น รวดเร็วมากขึ้น แบบก้าวกระโดด กระบวนการทำซ้ำๆนี้ จึงเป็นที่มาของความสำเร็จ ของคุณ วันนี้ เป็นวันสำคัญของคุณ วันที่คุณเป็นอิสระ จากการโดนควบคุมจากปัจจัยภายนอกและสิ่งรอบข้าง คุณเชื่อมั่นเสียงเรียกร้องจากหัวใจ โดยลงมือทำ ตามความฝันอย่างมุ่งมั่นสม่ำเสมอ คุณควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองสำเร็จ ตั้งแต่เริ่มต้นเรียบร้อยแล้ว ขอให้สัญญากับตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉัน จะไม่ฝันเพียงอย่างเดียวโดยไม่ลงมือทำ จนกว่าจะสำเร็จ